ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปดูแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่นานะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบตรงไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผม ครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่แรกเลยนะผม นี่ครับ เป็นพระดีปีลึกพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผม ครับอันนี้ก็เป็น พระเนื้อผงพิมพ์พระแก้วมรกตนะผม นี่ครับหลวงพ่อสำลีนะครับ ประภาโสนะผมแห่งวัด ซับบอนจังหวัดสระบุรีนะผม เนี่ยครับท่านก็ เป็นพระอริยสงฆ์ห้าแผ่นดินเลยนะผมเนี่ยหลวงพ่อสำลีนะผมอันนี้ออกปีสองแปดนะผมเนี่ยรุ่นเป็นรุ่นที่ห้านะผมของหลวงพ่อนะผม เนี่ยรุ่นนี้ก็ผสม ผงสมเด็จวัดปากน้ำนะผมเนี่ยผงวัดระฆังแล้วก็ ผสมผงวัดบางขุนพรหมนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ย หลวงพ่อก็นำมาบดเป็นผสมเป็นมวลสารนะผม เนี่ยไว้แจกในงานผูกพันธสีมาของวัด ซับบอนจังหวัดสระบุรีนะผมเนี่ยหายากนะผมเนี่ยสภาพสวยอย่างนี้นะผม เนี่ยปีสองแปดนะผมเนี่ยรุ่นที่ห้านะผมเนี่ย เนี่ยของหลวงพ่อสำลีนะผมเนี่ย สวยมากนะผมเนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผมเนี่ยเช่าหากันแพงอยู่นะผม เนี่ยหลักพันเลยนะผม เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็มาแบ่งปันนะผมเนี่ย เนี่ยพี่นานาคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยหลวงพ่อก็จะมาลงทองเนี่ยลงสีอย่างนี้นะผม เนี่ยเนื้อผงมวลสารที่สวยเลยนะผม เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นยันนะผมเนี่ยเป็นซุ้มนะครับ เนี่ยหลวงพ่อสำลีนะครับวัดซับบอนนะผม เนี่ยนี่สวยๆนะครับถือว่าสวยมากเลยนะผม เนี่ย ศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผมเนี่ย เช่าอยู่ในหลักพันเลยนะผม เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็มาแบ่งปันนะผม เนี่ยรับประกันแท้ทุกองค์นะผม เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยราคานี้นี่ถูกมากนะผมเนี่ย สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยพระผงแก้วมรกตนะครับเนี่ยปีสองแปดนะผม เนี่ยผสมผงสมเด็จวัดปากน้ำนะครับเนี่ยสมเด็จวัดระฆังนะผมเนี่ย บางขุนพรหมนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย หายากนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ พระผงคำข้าวนะผมนี่ครับ นี่ครับสายลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าสายลูกศิษย์ที่ศรัทธากันทั่วประเทศจะรู้จักดีนะผมเนี่ยเป็นพระผงคำข้าวนี้เป็นรุ่นสองนะผม เนี่ยรุ่นแรกก็จะหายากนะผมสร้างอยู่สองรุ่นนะผม เนี่ยเป็นของ เนี่ย เป็นพระผงมหาลาภนะผมของ พระราชพรหมยานนะผมเนี่ยหรือว่า วีระ นี่ครับกาว โลหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะผมเนี่ยจังหวัดอุทัยธานีนะผม เนี่ยออกรุ่นสองนี่ก็ออก ปีคาบเกี่ยวกับรุ่นหนึ่งนะผมปีสามสามถึงสามสี่นะผมเนี่ยมีสองรุ่นนะครับรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองนะผม เนี่ย เนี่ยวัดท่าซุงหรือว่าวัดจันทารามนะผมจังหวัดอุทัยธานีนะผมเนี่ย เป็นพระผงคำข้าวนะผมเนี่ยเก๊เยอะนะครับรุ่นนี้นะผมเช่าหาต้องระมัดระวังนะครับ เนี่ย เนี่ยขนาดสร้างเยอะก็ยังมีพระฝีมือเยอะนะผมเนี่ยจะเนื้อก็จะลานๆอย่างนี้นะผม เนี่ยเป็นพิมพ์รุ่นสองนะผม เนี่ย พี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยครับหลวงพ่อ เนี่ยด้านหน้าก็เป็น พระพุทธ ปางมารวิชัยนะผมหรือสร้างแบบพระพุทธชินราชนะผมเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นรูป เนี่ยหลวงพ่อนั่ง ในกรอบรูปพัดยศนะผมเนี่ยครับ เนี่ย พี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยมีชื่อพระราชพรหมยานอยู่ตรงใต้ฐานนะผม เนี่ย พุทธคุณนี้ครอบ ในทุกด้านนะผมเนี่ยครอบจักรวาลนะหลวงพ่อได้กล่าวไว้นะผม เนี่ยการไล่หลายอย่างนะหลายอย่างนะผม เนี่ยออกประมาณปีสามสามนะถึงสามสี่นะรุ่นสองนะผม เนี่ยประกันแท้นะผมเนี่ยพี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ พระผงดีมวลสารดีมากนะผม เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยราคานี้แบ่งปันนับหายากนะผม เนี่ย พระน่าจะเช่าหากันหลักพันนะผมเนี่ยรุ่นหนึ่งก็ น่าจะ น่าจะพัน กลางๆแล้วนะผมเนี่ยนี่เป็นรุ่นสองนะครับก็พิธีเดียวกันนะครับ เนี่ยพี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ เนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ เนี่ยคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันอีกแล้วนะผม นี่ครับอันนี้เป็น พระผงสมเด็จแสนนะผมเนี่ยพิมพ์ใหญ่นะผม เป็นของ สมเด็จ พระสังฆราชป๋านะผมเนี่ยแห่งวัดเชตุพนนะครับหรือว่าวัดโพธาเตียนกรุงเทพนะผม เนี่ยออกปีหนึ่งสองเลยนะผมเนี่ยเป็นปีลึกเลยนะผม เนี่ยปลุกเสกพิธีดีนะผมมวลสารดีมากนะผม เนี่ยวัดโพธาเตียนกรุงเทพนะผม เนี่ยท่านเป็น ชาว สุพรรณบุรีนะผมเนี่ยสมเด็จป๋านะผมคนแถวชาวสุพรรณบุรีก็ จะยกย่องท่านว่าเป็น พระที่ ไม่ติดในยศลาภสรรเสริญนะผมเนี่ยสมเด็จป๋านะผม เนี่ยนี่ถือว่าเป็นพระที่ พระผงที่มีมวลสาร ทั่วประเทศเลยนะผมมาผสมเป็นมวลสารนะครับ เยอะมากนะผมเนี่ยหนึ่งในนั้นเกจิที่ร่วมปลุกเสกนะผมในยุคนั้นก็มีหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะผม เนี่ยหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะผมเนี่ยหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรนะผม และเกจิในยุคนั้นอีกหลาย โอหลายท่านนะผมหลายองค์นะครับที่มา ปลุกเสกนะผมเนี่ยเป็นเนื้อคล้ายผงน้ำมันนะผม เนี่ยเป็นพระสมเด็จแสนเนี่ยครับหลังเป็นคล้ายใบโพอย่างนี้นะผมใบไม้นะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะปีหนึ่งสองนะผม เนี่ยเนื้อมวลสารนี่เก่าแห้งสวยมากนะผมเนี่ย เนี่ยเป็น เนี่ยพระสมเด็จแสนนะครับนั่งอยู่ใต้ฐานบัวอย่างนี้นะผมเนี่ย เนี่ยเป็นเนื้อปิ้นอย่างนี้นะครับสวยๆนะผมเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นเนี่ย เนี่ยเป็นคล้ายใบไม้นะครับใบโพนะผมเนี่ย เนี่ยพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมเนี่ยหายากนะไม่ค่อยเจอนะครับถึงสร้างเยอะนะผม เนี่ยมวลสารดีนะพิธีดีนะครับ เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม ครับพี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม องค์นี้ก็แบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ย เนี่ยพระเกจิในยุคนั้นปลุกเสกมากมายนะครับเนี่ยพี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็ปิดท้ายด้วยพระใหม่นะผมเนี่ยครับ เป็นพระหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะผมเนี่ย อันนี้ออกวัดถ้ำสิงโตทองนะผมเนี่ยที่กำลังมาแรงนะครับเป็นรุ่นรวยพันล้านนะผมเนี่ยออกปีหกหกล่าสุดนะผมเนี่ยครับ อันนี้เป็นเนื้ออัมบาก้านะผมลงยานะครับสวยมากนะผม เนี่ยออกแบบพิมพ์ได้สวยมากนะครับ เนี่ยออกวัดถ้ำสิงโตทองนะผมเนี่ยเป็นรุ่น เนี่ยหลวงปู่โตนะครับอินทสุวรรณโนนะผม เนี่ยสวยมากเลยนะครับออกแบบนะครับเป็นเนื้ออัมปาก้านะผม เนี่ยรุ่นรวยพันล้านนะผม เนี่ย เนี่ยลงยาแดงนะครับแล้วจีวรส้มนะผมเนี่ย สวยมากนะเหมือนเนื้อเงินเลยนะผมเนี่ยด้านหลังก็เป็นพัดยศนะผม เนี่ยวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ เนี่ยจังหวัดราชบุรีนะครับปีหกหกนะครับผม เนี่ย รุ่นรวยพันล้านนะผมเนี่ยพี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยสวยมากนะผมเนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม เนี่ย องค์นี้ก็แบ่งปันที่ สองร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยราคานี้ เบานะครับเนี่ยพร้อมส่งนะผมพี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย สองร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะนะคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่ๆนะนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมช่องไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมโอเคครับขอบคุณครับผม